เพิ่มระเบิดไปไหนหมดวะ
ในบ้านนี้
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน ก็แตกเจ็บ
ก็แตกเจ็บ
ฮ่าฮ่า หมุนสเต็ปไปที สวย
ชุบไปก่อนชุบไปก่อน
อืมอืมอืม
หมอตัวเดียว
อ่ากลับไป Open open door open door open door I think I think open door Yes man เติมมามามา
ไม่เป็นไร
ฮะ
โหล
รัศมีไม่ได้กว้างขนาดนั้น
แป้งอยู่ไหม ฮะ นี่ให้แป้งผมเหรอ รู้ได้ไงว่าผมกำลังหาแป้งอยู่อ่ะ เฮ้ย ขอบคุณมาก แจ๋วเลย เอาไงดี งั้นเดี๋ยวผมเต้นให้ดูแล้วกัน
Just bounce to this.
ผมหมดตัวแล้วครับให้หมดครัวเลย
หมดตัวแล้วครับให้หมดตัวเลย
ก็ไม่รู้จะทำไงให้ถูกใจคนดูเหมือนกัน เกาะทอง
อ่า เดี๋ยวเพิ่งเข้านะเสียเปรียบชิบหายเลย
เกาะม่วง เกาะทองจะแตก
ต่อไป ในบ้าน ใช่ระวังด้วยมันอยู่ข้างบนแหละ โหดเกินไอ้ทวิตช่วยด้วยแบกด้วยทวิต ไอ้เชื่อแต่นี่ไม่รู้ว่านี่นี่จะเลิกยัง โดนมรสุม
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวอยู่ไอ้ทวิตถ้าไหวก็มาดิวะ
ขึ้นมาแล้ว
มาดามใจกูหน่อยไม่ไหวละเธอระวังเธอระวังเสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบ
ถึงแล้ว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 
ขึ้นดีๆนะเว้ย สวย นี่ของเพื่อนเรา มันก็รอสองนัด บ้าปล่อยชาย กำลังกำลังตามขึ้นไปกำลังตามขึ้นไปกำลังตามขึ้นไป
ที่ที่อื่นนะ
รับทราบ
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
มัน zipline มัน zipline กำลังจะมา
เฮ้ยเชี่ยงั้นเขาลงไปข้างล่างก่อน มันมีคน
มันขึ้นมาแล้ว
ดูหน้าไม่รู้ใจจริงๆไอ้เวนี่ ใช่ใช่เขา
เดี๋ยวพวกนั้น zipline มา
เขาแค่มาเช็คเฉยๆ
มาแล้วนี่หว่า ถึงแล้ว เฮียจัดเลย
นึงนะ
ไม่ดีเลยอะ ไม่น่าปล่อยให้แม่งมาเลย
ก็แตก ไอ้ต้องมีตัวน็อกของนะ
เป็นคาร์เบอร์อยู่
เฮ้ยหลังเข้า ก็แตก โอ้โหเชี่ยติดในบ้าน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  inside inside inside
คาร์ เบอร์นะมันอยู่
drop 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 cover drop สวย จี จี bro thank you รู้จักภาษี
ไม่รู้จักครับมันคืออะไร
ชื่อมองนะเจ๊ เจ๊
โอ้โอ้ โอ้โอ้กระตุก
เฮ้ยเชี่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 ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
เหี้ยเอ้ย โดนยิงอย่างนานอะ
ชื่อมองนะเจ๊ อันหนึ่งนะ ทราบแล้วทราบแล้วเขาเห็นแล้ว
อยู่ในบ้านผมอะ
จิบบี้อันนี้นะ
ใช่ ล้ม
ก่อฟ้าแตก
โอเค
เป็นเกาะเป็นเกาะเป็นเกาะ
โหไม่มีเกาะให้เปลี่ยน
เกาะไอ้สัตว์
เธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาไปเก็บให้ ไอซีมาด้านหลัง
โอเค เล่น
เคเค
คนมา
เฮ้ยมีคนมาว่ะ
คนมา ถึงละ
คลิปลายสามตัว
เจนโดนก่อน
เกาะขาวตัว โอ้เชื่อมองยากจัง
โดนระเบิดไปสี่สิบ ก็ขาวจะแตกตัวหนึ่งอะ
อยู่บนหัวเจนสามตัวเลยช่วยหน่อย
อยู่ข้างใน
มีพิษนะมีพิษตัว
ก่อฟ้ายี่แปด
ขาดก่อแตกโดนไปครึ่งนึง
สวย
ล้มหนึ่ง
ตามตามตามเธอไปตามเธอไปตัวหนึ่ง
เวทเวทอยู่ข้างบน
อ้าวตามกูแบบเนี้ยเนื้อสวย
ล้มของ
เย
ท้าย้ผาดผาดผาดก่อฟ้า
<coughs> ข้างบนนี้มั้งเดาเอา กดกดชิวแป๊บ
อ๋ออยู่ข้างล่างข้างล่างตรงนู้นเลยไกลๆ
รับทราบ งั้นรีรีเลือดกันก็ได้อย่าไปซีเรียส
มันน่าจะขึ้น zipline ตัวเองกลับมาน่าจะเล่นข้างบน
นี่ หลังรถ แคกแล้ว
นัดสุดท้ายมั้งกี่ กี่นี่ดิ เฮ้ยโอ้โห อดหมุนตัวยิงแล้ว
ที่นั้นมันวิ่งไปยำมั้ง
อ่ะปะปะไป
อ่ะ เขาไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่เขาเลยนี่ไม่รู้เหมือนกันวะ <laughs> เฮ้ยขโมยขโมยขโมยยังไงยังไงก็ลอยลอยบนได้ก่อน
บัตรฮาวก่อแตกเข้าไปร้อยนึง
เนื้อเนื้อสวยอ่า
มีมีมีตี้มีตี้แคกแคกเหมือนกันอีโวม่วง ข้างล่าง
เวทว้าไปแล้ว
มีมีแพทไฟแพทไฟ คนละตัวกันนี่หว่า โอ้โหไม่ตาย
ก็แตกอ๋อแหลกจังวะ
หมด
เย่อ๋อแหลก ไม่เนียนอยู่ข้างบนต้นไม้อะยิงหน่อย
มันมีคาร์เบอร์มันมีคาร์เบอร์มันมีคาร์เบอร์เออตรงนั้นน่ะมีคาร์เบอร์ เราอ้อมได้นะอ้อมไปไปทางบังเกอร์อะ
เชี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างบนอะเชี่ยมันอยู่ข้างบนต้นไม้อะมันมันมองอยู่อะ เออ ก่อนจะยิงได้
อ่ะงั้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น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 
อ๋อมันมันล้มมันล้มมันต้อง
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ยัด
เฮ้ยเชี่ยนึกว่าสี่นึกว่าที่เธอโดนยิง
โอ้
ก้ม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 
เจ๊คาร์
โอ้ยเคเบิล
มาก้มมา
เบอร์คาร์เบอร์คาร์เบอร์
ระเบิดระเบิดระเบิดเฟส I'm coming อยากซ้ำอ่ะ ไม่อยู่ไหน
ข้างในนี้
บัตรฮาวคาร์เบอร์บัตรฮาวคาร์เบอร์บัตรฮาว
ก็แตก
คอขาวคอขาว
คาร์เบอร์ระวัง
ก็ไอ ก็บัตรบัตรฮาแต่ว่าสันฟ้า มันมีเกาะเหรอ เฮ้ยเจอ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 
อืม
หลังหินเนี้ยหลังหินเนี้ยชัวร์ป้าบ ตรงไหนอะตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นเหลี่ยมให้มันเล่นอะมันอยู่แถวๆนี้ชัวร์
นี่
เกาะฟ้าตัว เฮ้ยแม่จะปาแบบนี้
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก ออกเทนก่อแตกก่อขาวเอง
มีแฮมล็อก
ต่อฟ้า
แพทไฟจะล้มแล้วโลมาก ข้างล่างข้างล่างใต้หินใต้เท้า
อ่ะอ่ะตรงไหนวะ
นี่นี่นี่มันขึ้นไปแล้วครับ บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
ชื่อมองนะเจ๊ เจ๊เจ๊เก็บของดีกว่า เก็บของก่อนไหม เราควรไปยิงต่อ เฮ้ยเชี่ยโหดเกินเอาแล้
เอาแล้ว เอาแล้ววิ่ง
ว โหดเกิน ไปเขาเปิดเทเลแล้ว เฮ้ยเธอมันมันวิ่งเข้ามาตัวปลอมมั้งมิลาด
เร็วหน่อย มันน็อกมิลาดอะ
มิลาดน็อกไอ้ซีเมื่อกี้ วิญญาณใครวะ
นี่ตรงนี้มีเกาะขาวมันจะตายอยู่แล้วตัวนึงอะ
เอาราเกโยแบบนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ข้างๆตัวนึง
เอา
ตัวท้าย
อ๋ออ้าวเขานึกว่าเธอล้มมะเนี่ย
มาแล้วข้างหลัง
ร้องร้องเหมือนล้มเลยกำลังไป ใช่ใช่ระวังระวังออกเทนออกเทนตัว
ผมขอเวลาสองวิ
ไงเลือดร้อยยี่สิบห้า ยัง
ตอนนี้สองร้อยยี่สิบห้าแล้วครับ ล้มหนึ่ง
เอ้บัตรทาตายละ
ล้มสองตัวท้ายตัวท้าย
เธอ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  ทำได้ทำได้สวย
เอ้ยมีคนแตกว่ะมีแฟนใครโทรมาก็ไม่รู้
ได้ได้ได้
ใช่ไหม นี่แหละ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แฟน
เป็นแค่เพื่อน
มันคือแชทกลุ่ม
อ๋อ
จะมาดื่มอะไรกันตอนนี้
ที่ตอนเช่าไหมครับฮะผมไม่รู้นะสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมครับ เอฟ ซี ครับ
สิบสามคิวสองพัน damage ครับ
ไอเชี่ยโหดเกินวู้ฮู้